อัปเดตดวงชะตาชาวสิงห์นะคะ ในช่วง 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวมีการย้ายภพเรือนนะคะ รอบนี้จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนไหนส่งผลอย่างไรใน 1 เดือนจากนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ชาวสิงห์นะคะจะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะคะ สัญลักษณ์ก็คือเลข1ไทยนะคะ เป็นดาวที่มีความเสถียรมาก เนื่องจากจะไม่มีการโคจรผิดปกตินะ เรียกว่าจะเดินเป็นระยะเวลา1เดือนเป๊ะๆทุกเดือนนะคะ แต่ละเดือนก็จะขึ้นอยู่กับว่าเขาไปอยู่ในภพเรือนใดก็ส่งผลชีวิตของชาวสิงห์นะ ก็จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องนั้นๆนะคะ ในวันที่ 14 พฤษภาคมก็จะเป็นรอบใหม่ของดาวอาทิตย์นะคะ ที่โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานภาระรับผิดชอบหน้าที่ตำแหน่งต่างๆนะ โดยไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็เกิดเป็นคู่มิตรเกิดขึ้นในภพเรือนการงาน ดาวตัวตนนะคะจะอยู่ในภพเรือนนี้ 1 เดือนนะคะ ดังนั้นชาวสิงห์ก็จะมีเนื้อหาชีวิต 1 เดือนนี้นะคะ ภาระหน้าที่รับผิดชอบนะก็อาจจะมีมากขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวตัวตนไปอยู่ในส่วนของเรื่องการมีภาระรับผิดชอบในด้านต่างๆ นอกจากนี้มันยังหมายถึงเรื่องการทำงานในเชิงริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องของทั้งการจบลงและก็การเริ่มต้นนะคะ ช่วงนี้จึงมีจังหวะ ปิดจบการงานเก่าเดิมได้ ใครที่ทำงานเป็นโปรเจกต์โครงการนะคะ ช่วงนี้อาจจะเคลียร์อะไรเก่าๆเดิมๆได้สำเร็จนะคะ มีจังหวะริเริ่มสิ่งใหม่ได้ด้วย เนื่องจากปุตตะก็คือเรื่องของโครงการใหม่ๆนะคะ การลงทุนอะไรที่ หมายมั่นปั้นมือไว้นะ มีองค์ประกอบสำเร็จรุ่ล่วงได้ดีนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงการมีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของปุตตะมากหน่อยก็คือเรื่องคนต่างวัยนะคะ หมายถึงเรามีภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านการงานช่วงนี้จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องคนต่างวัยเรื่องของกลุ่มเยาวชน กลุ่มเด็กหรือกลุ่มวัยรุ่นได้นะคะ คำว่ามรณะและปุตตะนะคะเป็นทั้งความหมายในเชิงเริ่มขึ้นและจบลงดังนั้นช่วงนี้มันก็รวมๆก็คือเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ยุ่งๆอยู่กับเรื่องความเปลี่ยนแปลงต่างๆบางทีก็เป็นบทบาทใหม่ชีวิตใหม่หรือว่ามีบางอย่างที่จะต้องปรับตัวต่างๆในเชิงชีวิตประจำวันก็เป็นได้นะคะสำหรับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะมันยังหมายถึงเรื่องของการเป็นคู่มิตรก็คือการทำงานช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวข้องได้บางท่านเดินทางไกลต่างจังหวัดนะคะหรือบางท่านช่วงนี้งานการในเชิงต่างประเทศนะก็อาจจะมีลักษณะที่เป็นไปได้ด้วยดีมีความคืบหน้านะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการติดต่อในเชิงมรดกเชิงสินทรัพย์ส่วนหนึ่งก็ได้เนื่องจากมรณะมันก็คืออะไรที่ถือครองไว้นานแล้วนะคะอะไรเก่าๆเดิมๆนอกจากนี้บางทีมันหมายถึงเรื่องของ การไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับของมือสองนะอะไรเก่าๆเดิมๆการแลกเปลี่ยนซื้อขายหรือแม้แต่เรื่องของการปรับปรุงตกแต่งให้ดีขึ้นนะลักษณะนี้ก็เป็นได้เช่นกันบางท่านมีภารกิจเกี่ยวข้องในเชิงสุขภาพได้นะคะหากเป็นเชิงการงานก็หมายถึงงานประเภทสุขภาพอยู่ยาการรักษาโรคความป่วยความเจ็บความตายนะคะก็อาจจะมีงานในแนวนี้เยอะขึ้นนะหรือบางท่านช่วงนี้นะคะกิจกรรมภารกิจนะเกี่ยวข้องกับทางสุขภาพก็อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องได้ สำหรับดาวการงานนะคะและดาวการเงินและลาภผลก็จะโคจรมารวมอยู่ในภพกรรมะด้วยประมาณท้ายเดือนนะคะเรียกว่าในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมจะมีดาวมาอยู่ในภพเรือนการงานของชาวสิงห์เพิ่มเติมนะก็รวมเป็น5ดวงด้วยกันนะคะ โดยในช่วงท้ายเดือนนะคะก็จะเป็นจุดดีๆทางการงานนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะมีมาตรฐานเสถียรมั่นคงมีความสม่ำเสมอนะคะชาวสิงห์อาจจะมีจังหวะทางการงานนะที่ได้รับมอบหมายเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างมั่นคงนะคะเรื่องของการได้เปลี่ยนบทบาททางการงานนะหรืออะไรที่เป็นเชิงรับผิดชอบระยะยาวก็อาจจะมีมาได้นอกจากนี้นะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้อาจจะมีจังหวะที่คลุกคลีอยู่กับหมู่เพื่อนสังคมใดสังคมหนึ่งนะค่อนข้างเสถียรอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ดาวตัวตนอยู่ในภพเรือนการงานนี้นะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตรในภพกรรมะนะคะยังมีดาวพุธไปร่วมด้วยนะเรียกว่าเป็นคู่เสน่ห์ในเชิงการงานนะคะบ่งบอกลาภผลช่วงนี้มันมาจากเรื่องอัธยาศัยไมตรีบางทีก็มีคนมาชื่นชมในเชิงผลงานของเรานะคะการได้รับการยอมรับจากหมู่เพื่อนสังคมใหม่ๆนะหากช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคมนะคะเข้าไปพบเจออะไรใหม่ๆที่ต้องปรับตัวถือว่าเป็นจังหวะดีที่จะทำได้ดีมีคนเกื้อหนุนนะคะ ความสัมพันธ์ใดๆที่ผ่านมานะเรียกว่าหากมีปัญหาในเชิงเพื่อนร่วมงานนะคะคนใกล้ตัวหรือว่าเรื่องของการคบหาใดๆช่วงนี้จะมีสภาวะดีขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะมีความเป็นเกษตรอันหมายถึงเรื่องของเสน่ห์นิยมเรื่องของความรักใคร่ชอบพอทำอะไรช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศดีขึ้นนะคะดวงชะตาพลิกกลับมาในเชิงวาสนาดีขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในเชิงการเงินและลาภผลนะคะดาวพุธก็เข้าสู่เรือนการงานด้วยเช่นกันไปได้คู่ที่ส่งเสริมนะคะกับดวงดาวกลุ่มนี้นะดังนั้นเรื่องเงินทองนะคะถือว่าจะได้มาโดยตรงจากเรื่องงานนะทำมากได้มากนะคะยิ่งขยันยิ่งลุยยิ่งสู้นะช่วงนี้ก็จะมีจังหวะกอบโกยทางการเงินการทองนะคะ ลาภผลมาจากเรื่องการติดต่อสื่อสารนะช่วงนี้อาจมีข่าวดีทางการงานนะคะเรื่องของการ นัดหมายในเชิงการเงินนะเรียกว่าจะเสถียรมั่นคงแล้วก็เป๊ะมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะอะไรที่เลทเลื่อนล่าช้ารอคอยนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความคืบหน้าอย่างโดดเด่นนะในเชิงเรื่องข่าวสารที่รออยู่นะคะ สำหรับจังหวะนี้นะคะก็จะมีดาวคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธาตุลมนะก็คือความเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะคะอาจจะมีจังหวะเข้าของเสียหายนะช่วงนี้อาจหมายถึงเรื่อง บ้านเรื่องรถนะคะที่ต้องใช้เงินปรับปรุงซ่อมแซมนะคะเรื่องของการเดินทางแบบด่วนนะอาจจะมีขึ้นได้บางทีมีเวลาเตรียมตัวน้อยนะคะคู่ธาตุลมนะคะไปอยู่ตรงข้ามกับเรือนการเงินนะมีจังหวะจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วนะบางทีเป็นลักษณะชั่ววูบนะคะการตัดสินใจใดๆที่เป็นแบบปุบปับฉับพลันแก้ไขปัญหาช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะให้เสียเงินก้อนได้เหมือนกันนะการเงินการลงทุนนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะมันเป็นเชิงแบบตัดสินใจรวดเร็วว่องไวบางทีก็ปุบปับใช้เงินไปกับเรื่องของสิ่งต่างๆนะดังนั้นช่วงนี้คู่ธาตุลมส่งผลให้บางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหลายดวงนะก็จะมีภาระหลายด้านหลายทางนะคะมีธุระปะปังมาเกี่ยวข้องบางทีก็เป็นธุระเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนฝูงสังคมได้นะบางทีเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงร่วมงานคนเยอะๆได้เหมือนกันเนื่องจากช่วงนี้ดาวพระเกตก็เล็งลัคนาชาวสิงห์ด้วยนะคะ อิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะก็อยู่ในภพเรือนการงานด้วยนะคะช่วงนี้ยังถือว่าการเปลี่ยนแปลงก็มาเกี่ยวข้องกับการงานบางทีก็จะได้งานนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ที่ไม่เคยทำนะการใช้ความสามารถใหม่ๆการพบเจอสถานการณ์แปลกๆทางการงานนะคะ โชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องงานต่างประเทศงานทางไกลนะหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะหรือช่วงนี้ทำอะไรในเชิงใช้อุปกรณ์ไฮเทคทันสมัยมาเกี่ยวข้องกับการงานของชาวสิงห์ดาวมฤตยูนะคะที่อยู่ในเรือนการงานก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องความพลิกล็อกนะคะอะไรที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าความพลิกผันมันก็อาจจะมีปะปนอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ดาวกลุ่มที่มารวมตัวกันนะคะก็ส่วนใหญ่เป็นดาวคู่ส่งเสริมกันนะไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะดังนั้นการปรับตัวการพลิกผันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วงนี้ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้เป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องลาภผลนะรวมไปถึงเรื่องของสังคมความสัมพันธ์ต่างๆนะช่วงนี้ถือว่าดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนเดียวกันนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ